อยากอยู่กับแม่อยู่กับแม่แล้วเราไปเก็บของกันลูกไม่ต้องอยู่พ่อแบบนี้แม่หาให้ใหม่ได้ลูกเอ้ยพอแล้วอย่างนี้ไม่ต้องอยู่มัน ของลูกอย่าขอ
มีแต่เรื่องผู้หญิงนะพ่อเนี่ยฮะ
เออ
มันก็เรามันหล่อเลือกได้อะนะ
จ้ะ
แหมไม่ต้องห่วงหรอกนี่เลิกไปคนแล้วเดี๋ยวมองหาให้คนหนึ่งนะมองเล็งไว้แล้ว
เออ อุ้ยตุ้มงลูกหาให้พ่อด้วยเหรอ
หาให้พ่อเลยนู่น
คนไหนลูก
นู่นนั่งอยู่หน้ามิกนู่น
โอ้แหม
นู่นปากแดงๆนู่น
ทาลิปสติกด้วยวัยรุ่น
มันกินไก่สดมา
ก็เหมือนพวงระยะเลย
มันเหมือนพวงระยะ
แม่
ไม่ใช่นี่พวงระยะเขาทาปาก
อ๋อเขาทาปาก
เก็บ เสื้อผ้า ยัดใส่ กระเป๋า ลา แล้วนะพวกเรา ไปเป็นแม่เราดีกว่า
เป็นทำไมล่ะแม่เล้าอ่ะมันเป็นโคโยตี้เหรอมึงอ่ะ กระเด้า
อะไรนะ
กระเด้งกระเด้ง
ทุเรศเลยมึงเนี่ย
มันติด
อะไร
มึงมายุ่งกับกูเลย
ตุ้มงนิสัยไม่ดีลูก
หนู
เนี่ย
ดูไปกับแม่ใช่ไหมลูก
หนูไปกับแม่
ดูไปกับแม่ใช่ไหมลูก
จะให้ไปเช่าห้องอยู่ใช่ไหม
แม่มีลูกที่รักแม่แม่ก็พอใจแล้วลูกเอ้ยต้องกลัวนะขอเวลาแม่แป๊บหนึ่งแม่ขอพับผ้าก่อนนะลูกนะ
ครับ
ชีวิต ผู้หญิงมันจะเหลืออะไร เมื่อเรากับพ่อก็ไม่เหลืออะไรหรอก สิ่งที่สร้างมามันก็หมดอยู่แล้วล่ะก็มีแค่ผ้าผืนนี้เท่านั้นแหละขอแค่นี้แหละที่เรากลับ
โอ้ นี่มึงไปเก็บไว้ซอกไหนเนี่ย
ไม่ไปมันก็มาดี พอมันได้มันก็ทิ้งมันก็ทิ้งดูสิ สารพัดเลยลูกสารพัดแม่เนี่ยถอนมาสารพัด ดูสิ เมื่อก่อนอยู่ด้วยกันพ่อเคยทำงี้แม่ไหมพ่อมึงไม่เคย แม่ทำกับข้าวต่างๆนานา เค็มปี มันบอกว่าอร่อย แต่พอตอนนี้แม่ไปเรียนมาเลยลูกเนี่ยทำกับข้าวอร่อยมากมีแต่คนก็ชม มันบอกว่ามาไม่แดก แล้วมึงแดกกับต้นเตะอะไร ถุงลูกถุงถุงถุง ขอถุงด้วยลูก ต้องกลัวนะลูก แม่เลี้ยงได้ โถเอ้ย ไอ้ผัวเนี่ยมันหอมอะไรก็หอเดินต้องกลัวหรอกลูกแต่ยังไงลูกแม่ไม่ทิ้ง
ไปแม่
แม่เป็นผู้หญิงแม่รักลูกมันไม่เหมือนผู้ชายหรอกไอ้ผู้ชายมันไม่รักลูกหรอกยังไงหัวอกคนเป็นแม่
ไปเลย
ธงชัย
มันก็ต้องรักลูกมากกว่าอยู่แล้วไม่ต้องไปแคร์
ต่อไปนี้ลูกไม่ต้องทำงานหนักแล้วนะลูกธงชัยด้วยโตอีกหน่อยพ่อจะพาไปเป็นทหารให้
โอ๊ ยไอ้ชายชายเอ้ยชายชายชาย
ครับพ่อ
ไม่ต้องมาง้องอน ไม่ต้องมาอ้อนวอนเลยอุ้ย มาส่งสายตาอ้อนวอนเสียดายกูสิ จะบอกอะไรให้นะเว้ยว่าคนอย่างอีพวงนี่นะเว้ยจะหาผัวอะไรก็หาได้ ลงบันไดทงผถุงเยี่ยวก็ได้ผัวแล้วเว้ยโถ่เอ้ยสวยเลือกได้สักอย่างกูไม่แคร์หรอก รอแม่แป๊บนึงนะลูกเดี๋ยวแม่พับภาพก่อน เสียใจเหรอหนูไม่ได้เสียใจนะโถ่เอ้ยแค่เราผัวเราเป็นคนบอกว่าเสียใจทำไม ไม่เสียไม่เสีย แล้วก็บอกว่าโถ่ตอนนี้มันไม่รักเราแล้วเรารักมันเหรอเราก็ไม่รักมัน ทำยังไงกันเราก็ชอบมันเถอะ ไม่ต้องไปแคร์มัน ตอนนั้นลูกแม่ไม่ได้เสียใจนะลูกนะ จะเล่าให้ฟัง เมื่อก่อนนี้เป็นยังไง โอ้ยเดินไปตลาด เดินกันคงกันนี่แหละไอ้ชัยนี่เลยไอ้ชัยเนี่ยที่นั่งอยู่ข้างบนเนี่ยไม่ต้องสงสัย เดินตลาดนะคะ รักกันหวานมันเปรี้ยวเผ็ดมากเลยเดินไป หมาตัวหนึ่ง มันจู่ๆมันก็เห่า เชื่อไหมไอ้ชัยนี่แหละไอ้ชัยมันวิ่งไปเลยแม่มันวิ่งไปเตะหมาหาว่าไอ้หมาเลวเห็นเมียกูสวยเห่าเมียกูทำไม ตอนนี้เหรอ ที่เดิม เดินไปที่เดิมตลาดนัด หมาตัวเดิมมันก็เห่า พอหมาเห่าปุ๊บ ไอ้ชัยนี่แหละมันวิ่งมาเลยแม่ วิ่งมาเตะดูมันนะว่าอีห่าเดินยังไงอีหมาเห่า เป็นผู้หญิงก็มันไม่ดีสักอย่างยังไงก็ไม่ดีผู้ชายไม่ถึงเป็นแบบนี้ไงเพราะอะไรรู้ไหม ผู้ชายน่ะไม่เห็นแก่ตัวไม่เห็นแก่ตัวตรงไหนรู้ไหมมันทำเรื่องเลวๆได้เยอะแยะไปหมดมันมีผู้หญิงหลายคนได้แต่ผู้หญิงล่ะผู้หญิงทำได้ไหมผู้หญิงทำไม่ได้แต่ผู้หญิงทำมันด่าว่าผู้หญิง มันใช่ไหมดูสิมันไม่ยุติธรรมถูกลูกถูกถูก ไม่ต้องกลัวลูก ยังไงแม่ก็อยู่กับลูกแม่รักลูกเสมออยู่แล้ว พ่อมันไม่รักลูกไม่ต้องกลัวยังไงแม่ก็รักลูกไปยังไงเราไปกันนะเราไปกันอยู่ตามภาษาสามคนแม่ลูกใครไม่รักเราใช่ไหม ไอ้หนู รอแม่แป๊บนะลูกเดี๋ยวแม่พับผ้าก่อน
โธ่อีชิบหาย กูรอมึงตั้งนานแล้วเนี่ยมึงยังไม่ไปสักทีเลยกูหงุดหงิดแล้วเนี่ยโอ้ยอีจะเตะแม่งเลย
อ้าว
รีบพักเร็วๆด้วย
โอ้ยขอโทษค่ะพ่อ ตกลงเป็นพ่อหรือลูกกูเนี่ย รอแม่แป๊บนึงนะลูก เหี้ยไม่ง้อกูเลย
ทำไมวะ
โอ๊ย มองลูกโถหนู เราช่วยแม่นะลูกนะ
โอ้แม่
ไม่เอาหนูไม่ต้องเอาผ้าแม่ไปเก็บหรอกยังไงแม่ก็ไปวันนี้แม่ไปแน่ลูก
แม่อยู่บ้านนี้มาตั้งนานแล้วแม่วันนี้แม่จะไปแล้วห
โอ้ โถ
นูยุเต็มที่เลยแม่
โถเอ้ยมองดูสิความที่ลูกมันรักเราไง เราเป็นแม่ที่ดี เลี้ยงมันมาอย่างดี มันต้องเห็นความดีของเราไม่อยากให้เราไปดูสิพ่อมันเคยคิดไหมพ่อมันไม่เคยคิดมันทำกับเราต่างๆนานาดูสิโถหนูเอ้ยยังไงแม่ก็ต้องไป
ตายสนิท
สนิทเลยนะมึง
บอกให้นะ
แม่ไปแกะเลย
พ่อกูอะไม่จริงจังกับมึงหรอกโว้ย เอ้พ่อกูอะไม่จริงจังกับมึงหรอกโว้ย
รู้ได้ไง
แม่กูโดนมาแล้ว
พอลูกมานั่งลูก
บ้านหลังนี้มันไม่มีความสุขกูจะไม่อยู่
หางตาจะพันจรอยู่แล้ว
กูเป็นแฟชั่นของกูแต่ไม่อยู่ตั้งแต่กูเลยเฮ้ยชัยกูไม่อยู่แล้ววันนี้กูเลิกกับมึงแน่นอนแต่มึงจำไว้นะสัญญา3 ข้อที่เอาไว้กับพี่ชัว มึงทำผิดกฎหมายทั้ง3 ข้อเพราะฉะนั้นแล้วกูพวงระยะจะนำความเรื่องนี้ไปทูลฟ้องพระโจอาเตรียมตัวรับโทษเองกันแล้ว
รอรับโทษเลย
แม่